สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ต้องบอกว่าในวันนี้แอดพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะแบ่งปันแนวทางเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งแอดจะลงแนวทางให้ทั้งหมด สอง อี พี นะ ก็คือ อี พี ที่ หนึ่ง และ อี พี ที่ สอง สำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรามาดูกันนะ แนวทาง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่ง ของงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็จะเรียงที่จะอ่านไป อี พี นี้จะเริ่มที่แนวทางของรวมหวยซอง แนวทางของปักหลักสิบล่าง แนวทางของเลขเด่น แอดหลวงปู่ชัยได้มาสองฉบับนะ แนวทางของ อ่า เลขเก็บตกนะคะ แนวทางของเลขนำลาภอาจารย์ช้าง แนวทางของขุนพันธ์นำโชค แนวทางของเลขปิดท้าย แนวทางของเลขดับแอดเวียงพิง ซึ่งได้มาสองฉบับนะคะ ก็จะเป็นดับร้อยสิบหน่วยบน แล้วก็ดับสิบหน่วยล่างนะ แนวทางเลขดับล่างแอดหลวงปู่ชัยนะคะ ปิดท้ายที่เจ้านี้เลยนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากัน ถามก่อนนะคะว่าได้ยินเสียงแอดชัดไหมนะคะ เพราะว่าแอด มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ ก็เลยคิดว่าเสียงชัดหรือไม่ชัด รูปภาพชัดไม่ชัด เสียงชัดไม่ชัดนะคะ ะบอกแอดด้วยนะ ะเพราะว่า เดี๋ยวจะฟังกันไม่ชัดแล้วก็ดูรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะอ่ะเรามาดูเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของท่านไหน แนวทางของรวมหวยซองนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเจ้านี้เนี่ยเข้าตัวไหนคะ นี่เข้าที่เป็นแนวทางเลขเด่น สี่ แปด แล้วก็หก นะคะ งวดนี้เข้าเลขเด่นนะคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะได้มาแล้วนะ ให้มาแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนะคะ รวมหวยซองให้มาแนวทางเด่นที่ สาม ศูนย์ เก้า สี่ หก แล้วก็ห้านะคะ งวดนี้นะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าหกตัวนี้จะมาอีกไหม จะมาในรูป แบบเลขเด่นหรือว่าจะมาแนวทางที่เป็น ชุดสองตัวสามตัวดีนะคะ ก็จับเองเลยก็ได้นะคะ เจ้านี้จับเองได้นะคะ แล้วก็จับที่เป็นสองตัวสามตัวได้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของท่านไหน แนวทางของปักหลักสิบล่างนะคะงวดที่แล้วต้องบอกว่าเข้าตัวไหนล่ะอ่าเข้าที่เป็นเลขเด่นเก้าใช่ไหมเก้านะคะ อยู่ที่หลักสิบล่างตรงๆเลยนะคะ ก็ถูกก็อ่า รวยกันไปนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนก็ให้ปักหลักสิบล่างเด่นที่ สาม หก แล้วก็ศูนย์นะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้สามตัวนี้จะมาสิบล่างอีกไหมสิบล่างนี้นะคะต้องบอกว่าสามารถมาหลักหน่วยล่างได้เพราะฉะนั้นก็สลับกันก็ได้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดหลวงปู่ชัยนะสำหรับเจ้านี้ต้องบอกว่าแอดได้แบ่งปันอยู่สองฉบับฉบับแรกนี้นะคะก็เป็นแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนล่างที่เราต้องบอกว่าเข้าตัวไหนอ่าเข้า เลขหนึ่งใช่ไหมอ่าหนึ่งนั้นนะคะอยู่ที่หลักหน่วยบนใช่ไหมคะเพราะเราออกสี่แปดหนึ่งนั่นเองนะคะอ่าสำหรับในงวดนี้ได้มาแล้วนะคะก็ให้แนวทางเด่นสิบหน่วยบนล่างอยู่ที่ศูนย์ สี่แล้วก็ห้านะคะมาดูกันนะคะว่าก้อนนี้จะเข้าอีกไหมสำหรับเลขเด่นสิบหน่วยบนล่างแอดหลวงปู่ชัยนะคะ ต่อไปนะเรามาดูแนวทางของ อ่าฉบับที่สองแอดหลวงปู่ชัย ให้มาเป็นแนวทางเลขเด่นบนตัวเดียวคือเลขเจ็ดนะคะมาดูกันนะคะว่าเจ็ดจะมาบนหรือเปล่านะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านนี้เลยเลขเก็บตกนะคะอ่าซึ่งในงวดนี้ให้มาแนวทาง เด่นสามตัวที่ สอง เจ็ด แล้วก็สามนะคะสอง เจ็ด แล้วก็สามนั่นเองนะคะงวดนี้นะอ่าเลขเก็บตกนี้ให้ไปจนถึงงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนเลยนะคะแคปหน้าจอไปแล้วก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะงวดที่แล้วแอดไม่ลงให้นะคะก็เลยไม่ได้นำมาเปรียบเทียบนะคะว่าอ่าเข้าหรือไม่เข้าอย่างไรนะคะอืม สองเจ็ดสามนะคะงวดนี้ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ เลขดอลลาร์อาจารย์ช้างต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้นเข้าที่เป็นแนวทางเลขรองแปดกับสี่ นะคะแล้วก็ได้ที่เป็น คู่โต๊ดไหมอ่าได้ได้ที่เป็นคู่โต๊ด สี่หนึ่งด้วยนะคะเป็นคู่โต๊ดบนนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะเลขนำอาจารย์ช้างให้มาแนวทางก็ให้เด่นที่ห้ารองแปดกับหนึ่งนะคะให้ชุด ที่เป็นอ่าสองตัวและสามตัวมาเห็นกันไหม เห็นกันไหมคะอ่าอ่าชุดสามตัวนะคะก็จะมีห้าแปดหนึ่ง ห้าสองเก้า แปดสามสี่ แปดหกห้า แปดสี่เจ็ด ห้าหกสอง ห้าสี่ศูนย์ หนึ่งสองหก หนึ่งห้าแปด และหนึ่งเจ็ดสองส่วนชุดสองตัวหน้าสิกนะคะก็จะมีห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสอง และหนึ่งเจ็ด แล้วก็ระวังเบิ้ลด้วยนะคะห้าห้า แปดแปด และหนึ่งหนึ่งนะงวดนี้จะเข้าในทางเลขเด่นเลขรอง หรือเลขชุดสองตัวสามตัวก็ลุ้นกันนะคะ เลขนำหลักอาจารย์ช้างเนาะ ต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางของท่านนี้แนวทางของขุนพันธ์นำโชคนะครั้งที่แล้วนั้นไม่เข้าเนาะอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะได้มาแนวทางก็ให้เด่นที่ห้ ห้า รอง แปด นะคะ เด่นห้าตัว ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม เด่นสุดที่ห้ารองแปดให้ชุดที่เป็นสองตัว บนล่างมานะคะก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า เนาะแล้วก็ชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะคะก็จะมี สามห้าศูนย์ สามห้าหนึ่ง สามห้าหก สามห้าเจ็ด ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดหก และห้าแปดเจ็ดนะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะขุนพันนำโชคใครที่เราที่ตามแอดลงให้นะคะแนวทางหามาหาได้ที่หน้าปก อี พี แต่ละ อี พี ได้เลยนะคะเพราะว่าแอดก็จะขึ้นชื่อไว้แล้วก็จะเรียงตามนั้นนะคะ ต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหนแนวทางของ อ่าเลขปิดท้ายนะคะซึ่งเป็นแนวทางชุดสามตัวและสองตัวเรามาดูนะคะชุดสามตัวก็จะมี สาม สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด ห้า สองส่วนชุดสองตัวนะก็จะมี สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง และสอง สามนะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าเลขปิดท้ายนะคะอืม ต่อไปนะเรามาดูแนวทางของ ท่านไหนแนวทางของเลขดับนะอ่ะก็จะ เริ่มที่เลขดับของแอบเป็นพิงซึ่งแอบได้มาแบ่งปันอยู่สองฉบับนะฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขดับหลักร้อยสิบหน่วยบนงวดที่แล้วก็ให้มาคือเลขหนึ่ง ผ่านไหมไม่ผ่านเนาะเพราะว่าออกสี่แปดหนึ่งนะคะซึ่งอ่าอยู่ที่หลักหน่วยบนเลยนะคะสำหรับในงวดนี้นะได้มาก็ให้ดับร้อยสิบหน่วยบนอยู่ที่สี่อ่างวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านหรือเปล่านะต่อไปนะคะเรามาดูฉบับที่สองนะฉบับที่สองนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับสิบหน่วยล่างนะคะงวดที่เราให้ดับสิบหน่วยล่างที่สี่นั้นผ่านใช่ไหมอ่าเพราะว่าออกตัวไหนออกเก้าศูนย์นั่นเองก็ผ่านเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะ แอดพิงก็ให้ดับสิบหน่วยล่างอยู่ที่เก้านั่นเองอ่ะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าเก้าจะดับสิบหน่วยล่างหรือเปล่านะคะ ต่อไปเรามาดูแนวทางเลขดับของท่านนี้นะคะปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของแอดหลวงปู่ชัยเนาะซึ่งเป็นดับล่างนะคะที่เราให้ดับล่างที่อะไรดับล่างที่แปดนั้นผ่านนะเพราะว่าออกเก้าศูนย์นั่นเองอ่ะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดหลวงปู่ชัยบอกว่าให้ดับล่างอยู่ที่ เก้าเนาะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือเปล่านะคะสำหรับเลขดับนั้นแอดจะลงไว้ที่ท้าย อี พี ท่านไหนนะคะที่ชอบก็สามารถที่จะกรอมาที่ท้าย อี พี ได้เลยหรือแนวทางไหนก็สามารถที่จะกรอไปได้เลยนะคะแอดไม่ได้ว่าอะไรเนาะเพราะว่าแต่ละท่านนั้นก็มีเวลาที่แตกต่างกันนะคะที่จะทำงานหรือว่าพักผ่อนก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งของงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด นะคะ และวันนี้อาจจะลงทางให้ทั้งหมดสอง อี พี นะก็คือ อี พี ที่หนึ่ง และ อี พี ที่สอง นะคะ ก็จะเป็นแนวทางที่แอดหามาให้ได้ในช่วงเริ่มแรกของงวดนะคะค่ะสำหรับแนวทางไหนนะคะที่แอดนำเสนอผิดพลาดนะคะแอดก็ต้องขออภัยเนาะแล้วก็ย้ำนะคะว่าในใน อี พี นี้นะคะต้องถามหรือว่าขอแสดงความเห็นนิดนึงนะคะเรื่องเสียงเรื่องภาพนะคะเพราะว่าแอดมีการเปลี่ยนแปลง โปรแกรมนิดนึงนะคะก็เลยอาจจะยังมายังไม่เข้ารูปเข้ารอยนะคะต้องขอแสดงความคิดเห็นของแต่ละท่านนะคะที่ได้เข้ามาชม ใน อี พี นี้นะคะแล้วก็จะ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะค่ะแล้วท่านใดนะคะที่ดูแลชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ